ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้จะนำกล้วยไปให้กับ cherry นะฮะ ของฝาก เดินเข้าไปในป่ากันนะฮะ อยู่ไหนเนาะ กล้วย กล้วย กล้วยมาแล้วจ้า cherry อยู่ไหน เมื่อคืนฝนไม่ตกนะฮะ 2-3 วันก่อนตกทุกวัน ทุกคืน เห็ดนะ เห็ด เห็ดเพ็ก เห็ดเพ็ก มาหาน้อง cherry ของฝากมาให้ฮะ กล้วยมาแล้วจ้า cherry นู่นไง cherry อยู่นู่นไง ครับ หญ้าก็พอมีได้กินอยู่ ถ้าเป็นฤดูฝน ถ้าฤดูแล้งก็แห้งเหี่ยวหมด นอนป่าทุกคืน มาแล้ว มาแล้ว cherry